Alright ladies and gentlemen, welcome to War Thunder นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำการ สอนการทำ skin user แบบง่ายๆกันนะครับผม ก็เป็น request ของหลายๆท่านที่ไม่ค่อยรู้ว่ามันทำยังไงหรืออะไรยังไงนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเลยเลยกันนะครับผมก็ไปหาวิธีที่จะถ่ายทำได้แล้วนะครับผม ก็ใช้โปรแกรมอื่นนะครับผมไม่ใช่โปรแกรม Fab หรือ Action นะครับใช้โปรแกรมอื่น ก็น่าจะเห็นชัดเจนดีนะครับ อันดับแรกนะครับ คือคุณต้องมีโปรแกรมเปิดไฟล์ที่ชื่อว่า Targa ให้ได้นะครับ ผมก็แนะนำก็คือเป็นPhotoshop ถูกป่ะนะครับผม Photoshop อยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามแต่นะครับ 2. คุณต้องหา โฟลเดอร์ Skin User ของ War Thunder ให้เจอนะครับผม แล้วก็ 3 คุณต้องหาไฟล์ Skin User ที่คุณต้องการ จะตกแต่งนะครับ แค่ 3 อย่างนะครับผม 3 อย่างที่คุณต้องทำให้ได้ ที่คุณต้องหาให้ได้นะครับผม ก็โอเค ผมจะแยกเป็นกรณี 2 กรณีนะครับผมกรณีแรกคือกรณี ทำเองนะครับ แล้วก็กรณีที่ 2 คือ ดาวน์โหลดมาแล้วก็ ดาวน์โหลดมาแล้วก็ใส่เป็น Skin User ของตัวเองนะครับผม ก็บอกตรงนะครับว่าskin ไอ กรณีที่2เนี่ยค่อนข้างจะง่ายนะครับ ก็แค่ดาวน์โหลดมาแล้วก็ Copy แล้วก็paste ใส่โฟลเดอร์ที่ถูกต้องแค่นั้นแหละนะครับผมง่ายๆ ไม่ค่อยยุ่งยากอะไร แต่เดี๋ยวเราค่อยๆทำแล้วกันนะครับ มาที่กรณีแรกคือกรณีทำเองนะครับ Skin User เองนะครับ ก็ มันก็จะแบ่งเป็นเครื่องบินกับรถถังถูกป่ะนะครับ ผมขอนะครับว่าเครื่องบินอ่ะตกแต่งง่ายนะครับ แต่ลงรายละเอียดสีอ่ะยาก นะครับ ส่วนของรถถังอ่ะตกแต่งยาก แต่ลงรายละเอียดพวกสีค่อนข้างจะง่ายนะครับ แต่ก็ถ้าเพราะว่ามันมี รายละเอียดที่ค่อนข้างจะน้อยถ้าสำหรับรถถังนะครับ แต่ของรถเครื่องบินเนี้ยมันเยอะนะครับผมมันเยอะ ซึ่งแน่นอนว่า เราก็ต้องไปหาอยู่ดีถูกปะนะครับผม ก็โอเค เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็หาเป้าหมายของคุณก่อนนะครับ ว่าคุณจะตกแต่งเครื่องบินลำไหน หรือว่ารถถังลำไหนคันไหนนะครับผม คุณจะเปลี่ยนตลอดเวลาแล้วเนี่ยเริ่มมึนแล้วเนี่ย ก็ผมเลือกอีตาคิด100นะครับผม ไปที่ customization นะครับ คุณจะเห็นคำว่า user skin ถูกป่ะนะครับผม ปกติอะถ้าคุณไม่กดอะไรนะครับ มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็ไม่มีเมนูโผล่ขึ้นมานะครับ คุณกดตรงนี้นะครับ create a user skin sample file in the game folder นะครับ พอกดไปปั๊บ มันจะขึ้นคำนี้นะครับ ก็คือไฟล์ folder skin user ของเครื่องบินคิด100เนี้ย อยู่ใน ไฟล์ skin user แล้วนะของ War Thunder นะครับ ต่อมาก็คือคุณก็ไปหาตามหา Skin user นะครับ ไฟล์ Skin user ก็อยู่ใน ไฟล์ของไฟล์หลักของ War Thunder นะครับผม หาให้เจอว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับหาอยู่ไหนวะ อันนี้ครับ template key 100 early นะครับ มันจะมีพวกไฟล์ทักก้าเห็นผมบอกนะครับว่ารายละเอียดของมันค่อนข้างจะเยอะกว่านะครับผม เยอะกว่าของรถถังอีก ดังนั้นนะผมบอกเลยว่าใครที่ทำ skin user สวยๆนะครับผมซูฮกเลยว่าเขาเทพมากนะครับ ก็กดคลิกเข้าไปนะครับผม กดคลิกเข้าไปสักอัน แนะนำให้เป็นอันนี้ดีกว่านะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นรายละเอียดต่างๆ นี่ก็เป็น damage นะครับ ก็คือเป็นคีย์ร้อยตอนที่โดน damage นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งก็อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ แต่แนะนำคือเป็น A ดีกว่านะครับ A โอเคนะครับผมก็เปิดมาแล้วคุณเห็นไหม อันนี้นี่คือรายละเอียดทั้งหมดนะครับผมที่มันเป็นสีข้อที่มันเป็นรายละเอียดของ เครื่องบินคี100นะครับ มันจะเห็นชัดเจนมาก ผมขอพูดถึงเรื่องของเครื่องบินก่อนนะครับ การตกแต่งเครื่องบิน การตกแต่ง skin user ของเครื่องบินนะครับค่อนข้างจะทำง่าย เพราะว่าคุณดูออกว่าเรากำลังทำส่วนไหนอยู่นะครับ โอเคนะฮะ อันนี้ก็เป็นหน้าปีกหลังปีกถึงนี้ถูกปะนะครับ ต่อมาก็คือการตกแต่งนะครับผม ก็เดี๋ยวผมขอหารูปภาพสักรูปหนึ่งแล้วกันนะมาติดนะครับ เอานี่กันนะ เอานี่ แล้วก็เอานี่ แมะเรียบร้อยนะครับ ก็ลากใส่แม่งเลยนะครับ <laughs> ลากใส่เอากดผิด ลากใส่เอา โอเค แล้วก็นอนนะมานะครับ โอเค ทีนี้เราก็ทำการแปะ คุณจะทำไงก็ได้อะคุณจะแปะตรงไหนก็ได้ก็แล้วแต่คุณเลยนะครับณตอนนี้ ส่วนไหนก็ได้นะครับ ที่ คิดว่าเห็นแล้วมันชัดเจนดีนะครับ แล้วก็งบ ขยายได้นะครับขยายตอนนี้ ขยาย ตึ๊ดเรียบร้อยนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ แบบ simple simple นะครับ เรื่อง advanced กว่านี้ผมขอไม่สอนแล้วกันนะ เพราะว่าผมยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เรื่องสีนะครับ เรื่องสีนี้ค่อนข้างจะลำบากมากๆสำหรับของเครื่องบินนะครับ เพราะว่า เวลาคุณลงแล้วอ่ะ มันดูแปลกๆดูครับ ทุกท่าน มันจะดูแปลกๆมากๆ มันไม่ใช่เหมือนของเครื่องบินเลยนะครับ เดี๋ยว ค่อยพูดกันตรงจุดนี้แล้วกันนะครับ โอเคนะ พอคุณตกแต่งเสร็จปั๊บนะครับ ก็เซฟนะครับ เซฟเป็นไฟล์เดิมของมันเลยนะครับ แต่ว่าคุณต้องเปลี่ยนเป็น Targa ก่อนนะครับ ไม่ใช่ PSD นะครับผม ไม่ใช่ PSD หรือ PDD นะครับ ต้องเป็น Targa เท่านั้นนะครับ เซฟไฟล์หลักของมันเลยนะครับ เซฟทับไปเลย จบ ปั๊ม โอเค พอเสร็จแล้วใช่ไหมนะครับผม กลับมาที่ War Thunder นะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ Customization นะครับ แล้วก็ดูตรงนี้ ขึ้นมาแล้วนะครับ บัมเรียบร้อยนะครับ นี่ คุณก็ได้มี <laughs> กูจำชื่ออะไรแล้ว มิโฮะกับนอนนะนะครับผม อยู่คู่กันเช่นเดิมนะครับ อยู่ตรงนี้ ตรงหน้าปีกของคุณนะครับ ค่อนข้างจะง่าย เพราะว่าคุณรู้ว่าคุณกำลังจะแต่งตรงไหนหรือทำจุดไหนนะครับสำหรับเครื่องบินนะ แต่ว่ามาดูของรถถังนะครับ ว่าทำไมถึงผมพูดว่ามันยากนะครับ เพราะว่าคุณไม่รู้ว่าคุณกำลังทำจุดไหนอยู่ แต่ลงสีง่าย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาย้ายอยู่ห่างของเครื่องของรถถังกันนะครับ โอเค รอก่อน รถถังผมเอาไทเกอร์ เอาลูกรักมาเลยเนี่ย <laughs> โอเค ไทเกอร์นะครับ แล้วก็เอาใครดี เอามาโฮมานะครับ นี่ เอามาโฮมาเลย คืออย่างที่คุณเห็นนะครับว่าเราไม่รู้ว่าเรากำลังจะตกแต่งส่วนไหนอยู่นะครับ เพราะว่ามันคือผืนเดียวกันเลยนะครับ มันเป็นสีที่ผืนเดียวกัน คุณไม่รู้ว่าคุณกำลังทำมันตรงจุดไหนนะครับ ดังนั้นอ่ะ คุณต้องสุ่ม <laughs> มันยากนะครับ เอาตามจริงผมขนาดผมทำเคยทำอยู่แค่ไอ้ Panzer 4 4S อ่ะ Panzer 4S อ่ะ แค่นั้นอ่ะผมก็หืดขึ้นคอแล้วอ่ะ กว่าจะหาว่าตรงนั้นมันคือตรงไหนอ่ะนะครับ หืดขึ้นคอจริงๆทุกท่าน ไม่พูดเล่นๆเลย สเกลของมันค่อนข้างจะเล็กนะครับ คุณต้องคิดว่ามันเนี่ยมันคือรถถังคันหนึ่ง แล้วคุณต้อง เดาอะว่า <laughs> คุณต้องเดาอะไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเรา ทำอะไรอยู่นะครับ เช่นเดิมนะครับ ก็เซฟทับไฟล์หลักของมันเลย ปรับ แล้วกลับมาที่นี่นะครับ แล้วก็กดตัวตรงนี้ ฟึบ อยู่ไหนแล้วทีนี้ ผมหาไม่เจอ ถ้าทาง ต้องขยายแบบนี้หน่อยละ ขยายไปแล้วกันนะ ใหญ่แบบนี้เลย <laughs> จบง่ายดี หมาจะเห่าไปถึงไหนวะเนี่ย ให้ตายสิ โอเค เรียบร้อยนะครับ ทีนี้คุณก็มีมาโฮ มาโฮติดอยู่ตรง <laughs> รถถังไทเกอร์ของคุณนะครับอันนี้เป็นแบบง่ายๆครับ คือแต่งอะง่ายๆ แต่ว่า ถ้าให้คุณแบบว่าเจาะจงเป็นบริเวณเนี้ยค่อนข้างจะยากนะครับ เพราะว่า สิ่งที่คุณเห็นนะคือมัน คุณไม่รู้ว่าเรากำลังทำตรงจุดไหนนะครับทุกท่านคุณต้องไปหาแบบแปลนของเขาอะแบบแปลนที่คนอื่นเขาทำมาก่อนนะว่า มันทำตรงจุดไหนอะไรคือที่เขาติดอยู่ตรงนี้อะไรยังไงนะครับ คุณต้องหาแบบแปลนตรงนั้นให้เจอนะครับ ขาผมเองผมว่ายังยากเลยเอาตามจริงนะครับส่วนเรื่องสีนะครับเดี๋ยวมาของเครื่องบินกันก่อนนะครับถ้าคุณปาปลืดเดียวเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะแล้วคุณดูแบบนี้นะ แบบว่าติดเดี๋ยวดูคนดู คนดู เนี่ย มัน ละเอียดเยอะนะครับละเอียดเยอะมากเนี่ยเห็นไหมละเอียดเยอะมากนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยละเอียดเยอะมาก แต่ว่าคุณรู้ว่าคุณกำลังแต่งตรงไหนอยู่แค่นั้นแหละนะครับส่วนของทาง อีนี่นะครับ <laughs> ทาง รถถังนะครับ เปิด จบป่ะจบเนาะ ส่วนทางของเครื่องบินอ่ะถ้าคุณเล่นปลืดเดียวอ่ะเป็นสีเดียวกันเลยนะสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นแบบนี้ครับ แล้วลองดูนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวลองทั้งคู่เลย เอาให้เสร็จทีเดียวแล้วกันนะ โอเคอันนี้ก็เหมือนกันนะครับปลืดเดียวเหมือนกัน เปิดเดียวนะครับกลับไปที่ War Thunder อีกรอบนะครับของรถถังก่อนนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณทาปลืดสีฟ้าสว่างนะครับนี่สิ่งที่เกิดขึ้น ปลืด นะครับ อย่าเพิ่งตกใจนะครับเรามาดูของรถของเครื่องบินกันดีกว่านะครับผมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> ดูดิ ไม่สวยเลยอ่ะ คือแบบว่าทุกอย่างเป็นสีฟ้าหมดทุกอย่างย้ำว่าทุกอย่างเป็นสีฟ้าหมดทุกอย่างนะครับผม ของรถถังอ่ะมันยังมีแบบว่าเป็นรายละเอียดนิดๆนึงอยู่เห็นไหม มันยังเป็นรายละเอียดอยู่อ่ะเห็นไหม ส่วนของเครื่องบินเนี่ยนี่หายไปเลยนะครับเป็นอย่างนี้ทุกเครื่องบินถ้าคุณลงปลืดเดียวแบบนี้ไปนะครับ รายละเอียดทุกอย่างมันจะหายหมดแต่ว่ามันดีตรงที่ว่าคุณสามารถที่จะตกแต่งได้ง่ายนะครับแล้วคุณรู้ด้วยว่าคุณกำลังทำตรงจุดไหน แต่ในขาของรถถังเนี่ยถึงแม้ว่า มันจะถ้าปืดเดียวอ่ะมันอย่างน้อยก็มี texture นิดนิดนิดหน่อยให้อยู่นะครับถูกป่ะนะครับแต่ว่าคุณไม่รู้ว่าคุณกำลังทำ คุณกำลังตกแต่งตรงจุดไหนเพียงแค่นั้นแหละนะครับสำหรับทั้งสองอย่าง เช่นกันนะครับ ก็ นี่ก็คือแบบว่าเป็นตัวอย่างนะครับเป็นตัวอย่างก็สำหรับหลายๆท่านที่ ต้องการจะรู้ก็น่าจะรู้นะครับวิธีการสร้าง Skin User ของตัวเองนะครับแล้วก็สิ่งที่พึงระวังไว้นะครับ ก็ต่อไปคือในกรณีที่2คือคุณดาวน์โหลดมาแล้วก็ มาใส่เป็น skin user ของตัวเองนะครับผม จะได้ว่าผมเอา i2 มาปะi2 นะครับ เช่นกันนะครับ คือถ้าเริ่มแรกของมันอ่ะ มันยังไม่มีไฟล์ของมันนะครับ คุณก็ต้องกดตรงนี้ก่อนนะครับ กดปั๊บ โอเค คือไอ้หมอนี่คือกดแล้วนะครับถ้าคุณจำได้ดีว่าไอ้หมอนี่คือเป็นนอนนะนั่นเอง ไอ้ part ที่ผมเล่นเป็นนอนนะนะครับ แต่ผมว่าจะเปลี่ยนนะครับ ผมจะเปลี่ยนจากwinter skin winter นอนของทีมพับด้า IS2 นะครับ เป็น summer นะครับ ก็คุณก็ไปหาแหล่งดาวน์โหลดมาแล้วกันนะครับ ง่ายๆ ผมขอ เป็นลอง search คำว่า skin user War Thunder นะครับ มันจะโผล่ขึ้นมาเยอะมากนะครับ คุณลองหาดู นั่นแหละจบ จากนั้นพอเมื่อคุณได้มาปั๊บเนี่ย เมื่อคุณได้มาปั๊บ มันก็จะมีไฟล์แบบนี้นะครับ อันนี้ของคุณ CMD Nomad นะครับ เขาจะแบ่งเป็น 2 ไฟล์มาให้นะครับ อันนี้เป็น Pubda Pack เลย ก็ดีมากนะครับ ผมเล่นเป็นผมใช้ Winter อยู่ใช่ไหมผมจะเปลี่ยนเป็น Summer นะครับ เขาจะมีไฟล์แบบนี้มาให้นะครับ Copy ทั้งหมดนะครับ แล้วก็หาไฟล์ Skin User ของ IS2 นะครับ หาให้เจอ เจอแล้วนะครับ แล้วก็paste ไปเลย replace ทับซับทับไปเลยแล้วกันนะครับ save ทับไปเลย แล้วกลับมาที่เดิมนะครับ กลับมาที่เดิม แล้วก็บึ้มเรียบร้อยครับทุกท่าน เสร็จแล้ว ง่ายง่ายปะ ง่ายปะ บอกแล้วว่า copy and paste อ่ะเป็นของง่าย ของง่ายมากนะครับ แต่ก็อย่าลืมให้เครดิตคนทำ Skin User ด้วยนะครับผม อันนี้ก็เป็นของ CMD Nomad นะครับ ผมพูดบ่อยจนพี่แกจะมาติดต่อแล้วเนี่ย ตอนนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับหลาย ๆ ท่านนะครับ ไม่มากก็น้อยก็ตามแต่นะครับ เรื่องการทำ skin user ที่ advance กว่านี้นะครับผมหรือทำยากทำที่แบบว่ามันลงละเอียดแบบละเอียดยิบจริงๆอันนั้นผมขอยังไม่สอนเพราะว่าผมยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันต้องแยกออกไปเยอะมากนะครับ มันต้องทำหลาย ๆ อย่างด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอยังไม่สอนแล้วกันนะ เพราะว่าผมยังไม่ค่อยรู้เรื่องนี้มากมากนักนะครับ แค่ทำได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถถังคันไหนหรือว่าเครื่องบินลำไหนนะครับ Copy and Paste เหมือนกันนะครับผม ถ้าสำหรับคนที่ดาวน์โหลดมาส่วน ถ้าทำเองอ่ะอย่างที่คุณเห็นกันนะครับว่ามันต่างกันนะครับรายละเอียดจะต่างกันมาก ของเครื่องบินจะรู้ว่าเรากำลังทำอยู่ตรงส่วนไหน ส่วนของรถถังเราจะไม่รู้ว่าเราทำส่วนไหน คุณต้องใช้วิธีการเดาเองหรือไปหาแปลนที่คนทำ skin user ที่ช่ำชองเงี้ยเขามักจะมีแปลนมาให้อาจจะนะ อาจจะบางทีก็ไม่มีให้นะครับ ก็แล้วแต่เขาว่าเขาจะให้มาหรือเปล่า ส่วนว่าถ้าสมมติว่า ถ้าเราทำ skin user ของตัวเองแล้วจะให้เพื่อนที่ทำยังไงนะครับ ก็ ไปที่ไฟล์เดิมของคุณนะครับ ก็ง่ายสับง่ายๆนะครับ เอาแบบง่ายๆนะ Copy ไฟล์ที่คุณต้องการจะให้เพื่อนนะครับ อย่างเช่น อันนี้ครับ is2 is2 1943นะครับก็ copy ปรับ คือในเนี้ยมันก็จะมีนี้ถูกปะนะครับ หรือว่าคุณ copy ไฟล์ทั้งหมดของเราตรงเนี้ย copy แล้วก็ส่งไปให้เพื่อน ใส่ zip ไป แล้วเพื่อนก็ไป replace ไป copy แล้วก็ใส่ในโฟลเดอร์ skin user is2 แค่นี้แหละครับ ก็ได้แล้วเรียบร้อยนะครับ ของง่ายๆ ถูกปะของง่ายๆ copy and paste มันของง่ายๆ skin user แหละของยาก ตอนนี้ผมก็พยายามที่จะทำ skin user เป็นของตัวเองอยู่นะครับผม แต่ย้ำอีกรอบนึงนะครับ skin user เป็น skin ที่คุณจะเห็นเพียงแค่คนเดียว คนอื่นจะมองไม่เห็นคุณ Red Baron ทูตะโกนไปว่า Red Baron มาแล้ว ทุกคนก็จะมองว่าไหนว่า Red Baron นะครับผม นั่นแหละนะครับ โอเคทุกท่าน งั้นก็เจอกันคราวหน้าครับผมเพราะผมนายซีอุสเหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม จะเป็นกำลังใจ อย่างดีมากเลยนะครับผม งั้นก็บายครับทุกท่าน